โน้ตตัวกลมนะครับมีค่าสี่จังหวะนะครับสี่จังหวะตบมืออย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนะครับโน้ตตัวขาวนะครับมีค่าสองจังหวะนะครับตบมืออย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง ต่อไปนะครับโน้ตตัวดำนะครับมีค่าหนึ่งจังหวะนะครับตบมืออย่างนี้นะครับ หนึ่ง กรณีโน้ตตัวกลมสองตัวขึ้นไปนะครับ ดังตัวอย่างนะครับโน้ตตัวกลมสองตัวนะครับตบมืออย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนะครับดังตัวอย่างนะครับโน้ตตัวขาวสองตัวนะครับตบมืออย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ต่อไปนะครับกรณีโน้ตตัวดำสองตัวขึ้นไปนะครับ ตัวอย่างนะครับมีโน้ตตัวดำสี่ตัวนะครับตบมืออย่างนี้นะครับ หนึ่ง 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 ต่อไปนะครับเป็นกรณีที่โน้ตทั้งสามรูปแบบนะครับมาผสมกันนะครับ ก็จะตบตามจังหวะของแต่ละโน้ตนั่นเองนะครับดังตัวอย่างนะครับที่เห็นนะครับจะเป็นโน้ตตัวกลมก่อนนะครับ ต่อด้วยโน้ตตัวขาวนะครับตัวดำสองตัวแล้วก็ตัวดำอีกสองตัวนะครับ ตัวขาวแล้วก็ตัวกลมนะครับตบมืออย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามค่าตัวโน้ตที่ได้สอนข้างต้นนะครับผม